อุปกรณ์ที่ช่างหลายๆคนต้องไว้วางใจ ทั้งเรื่องความแม่นยำ องศาถูกต้อง ทั้งงานไม้คิ้ว ไม้บัว วัดหน้าต่าง วัดประตู ขั้นบันได ตำแหน่งแอร์ ตำแหน่งไฟ ตำแหน่งกระเบื้อง หรืองานอื่นๆ อีกมากมาย ต้องนี่ เลเซอร์วัดระดับ 4 แกน 16 เส้น VERGIN เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น ใช้งานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 5,000 มิลลิแอมป์ 2 ก้อน และที่ชาร์จ fast charge ทั้งนี้ตัวเครื่องยังกันน้ำกันฝุ่น ผ่านมาตรฐาน IP54 กันทั้งตัวเครื่องและตัวแบตเตอรี่ หมดกังวลเรื่องตัวเครื่องน็อก มีแว่นตากันแสง ถนอมดวงตา ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเช่น ใช้งานร่วมกับลิฟต์ปรับระดับเพื่อวัดแนวต่ำ หากพื้นขรุขระสามารถใช้ขาตั้ง 3 ขาตัวเล็กปรับได้อย่างละเอียดในทุกขา หรือจะใช้งานบนที่สูงด้วยตัวยึดแม่เหล็กที่สามารถปรับได้ทั้งแนวดิ่ง สูงต่ำ แนวลึก รวมถึงปรับหมุนรอบทิศทาง และยังสั่งการระยะไกลได้ด้วยรีโมทคอนโทรลเมื่อติดตั้งในที่สูงแล้ว ตัวเครื่องยังเป็นระบบทัชสกรีนแบบสัมผัสไม่ต้องกลัวเรื่องปุ่มเสียหาย และเมื่อเส้นไม่ได้ระนาบตามมาตรฐาน จะแจ้งเตือนด้วยแสงกระพริบและเสียงแจ้งเตือน ฟังก์ชันการควบคุมทั้งหมด 3 ปุ่มได้แก่ ปุ่มเปิดเส้น Horizontal Line เป็นปุ่มเปิดแสดงเส้นแนวนอน เมื่อกดค้างจะเป็นการเพิ่มความเข้มของแสงเลเซอร์ ปุ่มเปิดปิดแสงกระพริบ เมื่อกดจะเป็นการเปิดปิดแสงกระพริบ การกดค้างจะเป็นการปิดการแจ้งเตือนด้วยเสียงและกระพริบ ปุ่มเปิดเส้น vertical line เป็นปุ่มเปิดแสงเส้นแนวตั้ง และถ้ากดค้างเป็นการลดความเข้มของแสงเลเซอร์ ของแถมที่จัดหนักรวมอยู่ในชุดเดียวดังนี้ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 2 ก้อนที่ชาร์จ fast charge รีโมทลิฟต์ปรับระดับ ขาตั้ง 3 ขา แว่นตากันแสง ขายึดกำแพงเหล็ก แผ่นแม่เหล็ก อะแดปเตอร์ต่อขาตั้ง กระเป๋าพกพาพร้อมซับด้านใน และเมื่อซื้อเลเซอร์ปรับระดับ VERGIN ตอนนี้แถมฟรีไปเลย ขาตั้งตัวใหญ่ 1 ชิ้น อุปกรณ์ช่างระดับมืออาชีพ ใส่ใจทุกรายละเอียดต้อง VERGIN เท่านั้น สอบถามสินค้าหรือสั่งซื้อสนใจ inbox